คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของอาจารย์ขวัญชัยคุณสายหยุดทองรัศมีศรัทธาของคุณณรงค์เลี้ยงรักษาและศรัทธาของคุณชิดเดชาร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพสั่งสมงาน มหากุศลให้ธรรมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธรรมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้อาจารย์ขวัญชัยคุณสายหยุดทองรัศมี ให้คุณณรงค์เลี้ยงรักษาให้คุณชิดเดชา ทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธรรมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธีรนุชอินวสาศรัทธาของคุณพยาวคุณกัญญาณีอยู่กระทุ่มศรัทธาของคุณศรีชนกศรีอ่อนร่วมกันรับผิดชอบภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับและคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
เข้าใจแม้เพียงส่วนใดส่วนหนึ่งของธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ก็ถือเป็นลาภอันประเสริฐ ส่วนสำคัญของธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนั้นมีอยู่สี่นะ นั่นคือ อริยสัจจะสี่ประการ ฉะนั้นเราก็จะได้ยินคำว่าอริยสัจจะสี่ที่มานาน ส่วนมากจะพูดถึงอริยสัจสี่นะฮะ จะหายไป ค่อยๆหลุดไปทีละคำสองคำนะครับ คำสอนพระพุทธเจ้า ไปไหนเล่าไปฟังธรรม อะไรแล้วถือไปนะเครื่องบูชาธรรม ไปไหนเล่าไปปฏิบัติธรรม ไม่มีมะนะฮะ แต่คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีธรรมเฉยๆนะฮะ มีแต่ธัมมะธัมโมธัมมังแม้แต่ธรรมจักร ก็ต้องมีคำว่าธัมมะบวกด้วยจักรบวกด้วยกัปปวัตนะบวกด้วยสูตตะ ฉะนั้นเราจึงจะต้องพยายามไอ้ที่มันหลุดหายเนี่ยดึงมันกลับมา อริยสัจจะสี่ประการนะฮะ ไม่ใช่อริยสัจสี่ อริยสัจจะสี่ประการ เรียกให้เต็มซะเราจะได้พบพระพุทธเจ้าเร็วขึ้น ถ้าเรียกไม่เต็มนี่เราจะห่างพระพุทธเจ้านะ อริยสัจจะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ สี่ประการ และเราก็เรียนกันมาแล้ว จบแล้วด้วย รู้ตัวบ้างเปล่าว่าเรียนอริยสัจสี่จบแล้ว เรียนทั้งสัจจญาณกิจญาณและก็กัจจญาณ เรียนจบแล้ว จบอริยสัจสี่แล้วเพียงแต่ว่ายังไม่สรุป อยากจะสรุปก็เกรงใจ เดี๋ยวจะหาว่าอะไรพบกันปุ๊บสรุปเลย มันเร็วเกินไป ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็คงจะต้อง ตั้งคำถาม ทุกขะอริยสัจจะรู้แล้วหรือยัง ว่าทุกขะอริยสัจจะนั้นคืออะไร แล้วทุกขะอริยสัจจะนั้นอยู่ที่ไหน นี่ครับ เราเรียน ไม่ได้เรียนเอาความจำนะ เรียนเอาความเข้าใจ ฉันจำไม่ได้อย่าเป็นทุกข์ จำไม่ได้อย่าเป็นทุกข์ เราเรียนเอาความเข้าใจ นั้นฟังไปเข้าใจไปฟังไปเข้าใจไปลืมแล้วก็แล้วกันไป เดี๋ยววันหน้ามาฟังใหม่เข้าใจอีก เข้าใจ ฉะนั้นเราเรียนเอาความเข้าใจผมจะตั้งคำถามบ่อย ตั้งคำถามว่าทุกขะอริยสัจจะนั้นเราเข้าใจแล้วหรือยัง นั่นหมายถึงเอาเข้ามาไว้ในใจแล้วหรือยัง เข้าใจนะ หมายถึงเอามาเข้าไว้ในใจนะเข้าใจใช่ไหม เข้าใจหมายความว่าเอาเข้ามาไว้ในใจ เอาเข้ามาไว้ในใจ สิ่งที่จะนำเอามาเข้าไว้ในใจได้นะคือปัญญา นะปัญญา ปัญญาเนี่ยเป็นผู้นำเอาเข้ามาไว้ในใจ สัญญาเป็นผู้จำ ปัญญานำมาไว้ในใจ ความจำนั้นเป็นเรื่องของสัญญา ความเข้าใจเป็นเรื่องของปัญญา ทั้งสัญญาและปัญญาอิงอาศัยกัน มีปัญญาโดยไม่มีสัญญาก็ไม่ได้ แต่มีสัญญาโดยไม่มีปัญญาได้ เอาสิอ่ะ นั่นเราอย่าคิดว่าเราจำได้สักอย่าง ไม่ใช่ฮะ ความจำกับความเข้าใจ ไม่ใช่อย่างเดียวกัน จำหน้าที่เป็นหน้าที่ของสัญญา เข้าใจเป็นหน้าที่ของปัญญา แต่ทุกครั้งเมื่อมีการเข้าใจก็ต้องมี สัญญาประกอบด้วยเสมอไป นะ อันนี้เป็นความละเอียดลุ่มลึก ของธัมมะ จะ วันอาทิตย์เราก็จะเรียน วิชาว่าด้วยความละเอียดลุ่มลึกของธัมมะนั่นคือ อภิธรรม และอภิธรรมการศึกษากันในครั้งนี้ จะศึกษา ควบคู่กันไป ตั้งแต่ต้นจนสูงสุด คือเจ็ดคัมภีร์ จะแตกต่างกันกับที่ผ่านๆมา แต่ก่อนมานี่จบเรียนเก้าแล้วถอยจบปริเฉทเก้าแล้วถอยมาเริ่มต้นใหม่ คราวนี้ นะตั้งแต่ต้นจนจบ คัมภีร์มหาปัฏฐานเลย อ่านั่นวันอาทิตย์ แต่ขอให้เราได้เข้าใจว่า ความจำเป็นหน้าที่ของสัญญา ความเข้าใจเป็นหน้าที่ของปัญญาเนี่ยข้อมูลตรงเนี้ยเอามาจากพระอภิธรรม ใครไม่เรียนพระอภิธรรมจะไม่รู้ว่า ส่วนจำเป็นหน้าที่ของสัญญา ส่วนเข้าใจเป็นหน้าที่ของปัญญา และความจำลดกิเลสไม่ได้ แต่ความเข้าใจลดกิเลสได้ แถมยังประหารกิเลสได้ด้วยความเข้าใจนะ ฉะนั้นจึงต้องให้เราได้มองเห็นความสำคัญ อย่าเอาแค่จำได้จำจำจำสวดจำได้ท่องจำได้ ทุกวันนี้เราจะนิยมสวด เมื่อเช้ามีคนถาม สวดบทไหนเนี่ยเขาถามว่าได้บุญมากไหม เขาอยากได้บุญนะฮะ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าระหว่างการสวดกับการ การอ่านหนังสือ ท่านอย่าเป็นทุกข์นะฮะ ถ้าท่านหยิบพระไตรปิฎกมานั่งอ่าน หรือเอาเทปธรรมะที่เป็นคำสอนพระเจ้านั่งฟัง ง่วงแล้วท่านนอนท่านอย่าเป็นทุกข์ว่าโอ้ยวันนี้ยังไม่ได้สวดมนต์เลย การนั่งฟังพระไตรปิฎกอ่านพระไตรปิฎกค้นคว้าพระไตรปิฎกนั้นอานิสงส์มากกว่าการสวดนะครับ อานิสงส์มากกว่าการสวด เพราะอะไรครับเพราะในขณะที่อ่านคัมภีร์พระไตรปิฎกมีโยนิโสมนสิการแทบทุกบรรทัดทุกคำทุกประโยค แต่ท่านสวดท่านจะไม่มีโอกาสโยนิโสมนสิการเลย ฉะนั้นอานิสงส์ของการสวดอานิสงส์การอ่านพระไตรปิฎกฟังธรรมเทศนา นะ ฟังพระแสดงธรรมหรือเราอาจจะค้นคว้าเองก็ตามนะฮะ ได้บุญมากกว่าสวดนะครับ พระคุณเจ้าที่อยู่ที่สำนักเนี่ย ผมตัด ว่าไม่ต้องรับกิจนิมนต์เพื่อจะได้ไม่ต้องไปท่องสวดมนต์อะไรมากมาย ให้ท่านเรียนให้ท่านค้นคว้าให้ท่านศึกษาหาความเข้าใจในพระไตรปิฎก จะได้ไม่เป็นภาระ แม้จะนิมนต์สวดก็เอาแค่ถวายพรพระก็พอ เอาเวลาเนี่ยไปทุ่มกับการค้นคว้าศึกษาในพระไตรปิฎกเนี่ยได้บุญมากกว่า เพราะสวดเนี่ยได้บุญน้อยได้บุญน้อยกว่าอ่านพระไตรปิฎกอีกครับ แต่ไม่มีใครกล้าพูดหรอก เคยได้ยินใครพูดไหมครับว่าอ่านพระไตรปิฎกได้บุญมากกว่าสวดมนต์ ไม่มีหรอกครับ เพราะเขาไม่รู้ว่าการสวดนั้นขาดโยนิโสมนสิการไม่ได้โยนิโสมนสิการครับแต่อ่านพระไตรปิฎกนะฮะ ฟังธรรมเทศนา ธรรมเทศนานะไม่ใช่ปาฐกถา ฟังธรรมเทศนากับฟังปาฐกถาไม่เหมือนกันนะครับ ปาฐกถานี่แกจะพูดอะไรก็ได้ตามใจแกเถอะ ถ้าถ้าเป็นฟังธรรมเทศนานะธรรมะคือคำสั่งสอนพระเจ้า เทศนาคือชี้แจง เอาคำสั่งสอนพระเจ้ามาชี้แจงนี่คือธรรมเทศนา แต่ปาฐกถานี่ไม่มีข้อจำกัดครับแกจะพูดเรื่องอะไรก็ได้ ปาฐะ ไปเรื่อยๆกถาก็คือพูดไปเรื่อยๆซึ่งจะแตกต่างกันกับ ธรรมเทศนา ธรรมะนี่คำสอนพระพุทธเจ้าเทศนาก็คือชี้แจงแจกแจง ชี้ว่านี่คือเหตุนี่คือผล อันนั้นเป็นธรรมเทศนา อันนั้นเราอ่านตำราเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าหนังสือตรงนี้มันวางเกะกะอยากจะเอาออก ผมบอกไม่ได้ ผมบรรยายนะธรรมะสิบเจ็ดคัมภีร์ นี่คือบิดาของผม ผมจะอยู่ที่ไม่มีพ่อไม่ได้ ผมต้องมีพ่ออยู่ด้วยผมอุ่นใจ ผมนั่งอยู่พระใกล้พระไตรปิฎกผมอุ่นใจ นั้น เขาบอกว่ามันบังอะไรกันผมก็ไม่รู้บังอะไรกันบอกไม่ได้ห้ามมาออก ในชีวิตผมต้อง อยู่คู่กับพระไตรปิฎก เพราะเราจะบรรยายธัมมะสิบเจ็ดคัมภีร์ คัมภีร์ก็ต้องอยู่ใกล้เราสิใช่ไหม เออนี่ก็มีคัมภีร์นี่ก็มีคัมภีร์นี่ก็มีในห้องก็มีคัมภีร์ มองไปทางไหนแล้วเห็นคัมภีร์ ที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้ามันเกิดอนุสติ เตือนใจ แม้นั่งอยู่นี่เห็นก็เตือนใจอีก ให้เรายึด ยึดคัมภีร์ ยึดตำรานี่ก็ตำรานะ แต่เป็นตำราของพระพุทธเจ้า นี่เราไม่เรียกว่าตำราเรียกว่าคัมภีร์ ทำไมเรียกว่าคัมภีร์ไม่เรียกว่าตำรา เพราะละเอียดลุ่มลึก ลึกซึ้งเกินกว่าวิสัยของปุถุชนหรือใครๆจะคิดเอาเองได้ จึงเรียกว่าคัมภีร์ ความละเอียดลุ่มลึก ในคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเกินกว่าความคิดของใครจะมาคิดเองได้เข้าใจเองได้ เพราะฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกคำทุกประโยค แม้แต่คำว่าสติท่านอย่าไปคิดแปลเป็นภาษาอย่างอื่นแล้วครับ จงใช้คำว่าสติเนี่ยตลอดไป แม้คำว่าปัญญา นะแม้แต่คำว่าท่านอย่าไปคิดเอาภาษาอื่นมาเรียกแทนปัญญาเลยครับ เพราะ ความหมายอันละเอียดลุ่มลึก ไม่มีเท่ากับคำสอนพุทธเจ้าหรอกครับ ใครจะเอาคำสอนพระเจ้าไปตั้งชื่อเป็นอย่างอื่นๆไม่ได้ นะ สาเหตุที่เราเอาคำสอนพระเจ้าไปประยุกต์ตั้งชื่อเป็นอย่างอื่นแล้วเอาภาษาอื่นมาตั้งชื่อแทนภาษาพระเจ้าเพราะเขาไม่ได้เรียน คัมภีร์ปุคคลบัญญัติ ถ้าใครได้เรียนคัมภีร์ปุคคลบัญญัติ เนี่ยจะสลดใจ กับนักบรรยายธัมมะ ชอบเอาภาษาอื่นๆมาแทนภาษาพระพุทธเจ้า ทั้งๆที่บัญญัติธัมมะที่พระเจ้าทรงตรัสไว้นั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไรเนี่ย นะ ไม่ควรไปเพิ่มเติม ในสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้บัญญัติ ไม่ควรที่จะไปตัดถอนถอดถอนในสิ่งพระเจ้าบัญญัติ สิ่งใดพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติไปบัญญัติเพิ่มเติม นั่นขาดแล้วนะฮะขาดความเคารพในพระพุทธเจ้า จะเราชาวพุทธบริษัทจะต้องไม่บัญญัติในสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ จะต้องไม่ตัดทอนในสิ่งที่พระเจ้าบัญญัติไว้แล้ว ทุกวันนี้เราฟังทีครับ มีคำอะไรที่ออกออกมาเยอะ นะ ออกมาเยอะที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติไว้เลยนะฮะ เช่นจิตสาธารณะไม่มี ไม่มี อ่า เรียกว่าสัญชาตญาณไม่มีครับ อันนี้ไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้าอย่าหลงไหล อย่าเข้าใจว่าเป็นวิเศษ ไม่ใช่ ไปเรียนศึกษาคัมภีร์ปุคคลบัญญัติจะรู้ว่า อันนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติไว้และควรไหมที่เราจะบัญญัติเพิ่มเติมจากพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ พระพุทธเจ้าทรงห้าม ไม่ให้ทำ อันนี้ฮะ เราจึงต้องเรียนให้ถึงคำสอนพระพุทธเจ้าให้จบครบสิบเจ็ดคัมภีร์ซะ จะได้ช่วยกันรักษาศาสนาพุทธไว้ให้ได้ เพราะศาสนาพุทธนั้นหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้หมายความว่า เป็นคำสั่งสอนพระเจ้าองค์นี้เท่านั้น มีคนใจบาป ให้เลิกเรียนคำสอนพระเจ้าองค์นี้ และคอยคำสอนพระเจ้าองค์ใหม่ นั่นแหละครับ นะฮะใครเชื่อก็ลงทุกขติลงอบายทันที เพราะเป็นการทำลายคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ว่าคำสอนพระเจ้าองค์นี้หรือองค์ต่อไปหรือองค์ที่ผ่านๆมาเหมือนกันหมด ใช้คำว่าสติใช้คำว่าปัญญาใช้คำว่าทุกขอริยสัจจะใช้คำว่าทุกขสมุทัยอริยสัจจะใช้คำว่า ทุกขานิโรธาอริยสัจจะใช้คำว่าทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจะเหมือนกันทุกองค์นะครับ อย่าเรียนแค่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะอันนั้นตัดรอนทอนจนกระทั่งเหลือสี่คำ และความหมายก็ไปคนละที่คนละทางไปเลยทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจเรียบร้อย และอริยะไปทิ้งไว้ไหนสัจจะไปทิ้งไว้ไหน คำสอนพระเจ้าข้อที่หนึ่งเลยนะทุกขอริยสัจจะนะฮะ ไม่ใช่ทุกข์อย่างเดียวนะ แต่เราตัดรอนเหลือใช้ทุกข์คนเดียวและแถมแปล คือความไม่สบายกายไม่สบายใจไปเลยเข้าป่าเข้าโลกเข้าพงไปเลย นี่แหละครับ ฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะ อย่าเรียกแค่ทุกข์เฉยๆอย่าเรียกทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคคืออริยสัจสี่ไม่ใช่ครับ เรียกทุกขอริยสัจจะ ข้อที่หนึ่ง ทุกขะก็เรียนให้แตกฉาน อย่าเอาแค่ความไม่สบายกายไม่สบายใจ เพราะไปเจอใน ขันธสูตรพระพุทธเจ้าอธิบายเองดูความภิกษุทั้งหลาย ทุกขะอริยสัจจะนั้นเป็นไฉน แล้วเจ้าก็บอกทุกขอริยสัจจะนั้นคือ ปัญจุปาทานขันธ์ นี่ครับ ทุกขะอริยสัจจะนั่นคือปัญจุปาทานขันธ์ ปัญจุปาทานขันธ์คืออะไรคะ เออขันธ์ห้า นะกับอุปาทานการยึดขันธ์ห้านั่นแหละคือทุกขะอริยสัจจะครับ ดังนั้นทุกขะอริยสัจจะจึงมีสองหนึ่ง ขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์ สองการยึดขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์ นี่ครับทุกขะอริยสัจจะหมายถึงปัญจุปาทานขันธ์ ฉะนั้นทุกขอริยสัจจะจึงมีสอง หนึ่งขันธ์ห้า สอง การยึดขันธ์ห้า ได้ไหม มีขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์ และยิ่งไปยึดขันธ์ห้าว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเราเป็นพี่เราเป็นน้องเราเป็นญาติเราเป็นพ่อเราเป็นแม่เราก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นถึงคราวคนที่เรารัก ตาย เราไม่ได้รู้ใช่ไหมครับว่า ขันธ์ห้ามันตาย เราไม่รู้ใช่ไหมครับเวลาคนที่เราเกลียดเรามันด่าเรา เราก็ไม่รู้ว่าขันธ์ห้ามันด่าเรา ระหว่างขันธ์ห้ามันด่าขันธ์ห้าเราไม่รู้ใช่ไหมฮะ รู้อย่างเดียวว่ามันด่าเรา แสดงว่าเรารู้ผิดหรือรู้ถูกครับ การรู้อย่างนี้เพราะไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ในใจ การรู้อย่างนี้ยึดอย่างนี้เพราะไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้น แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นแล้วขาดความรู้ถูกขาดความเข้าใจถูก มีพระพุทธเจ้าก็เหมือนไม่มีครับ แต่ถ้ารู้อย่างนี้ รู้ว่านี่คือขันธ์ห้าโนก็ขันธ์ห้าขันธ์ห้าโน่นมันด่าขันธ์ห้าชุดนี้เราก็นั่งดูเฮ้ยมันด่าทำไมวะ ไอ้ขันธ์ห้าชุดโน้นมันด่าขันธ์ห้าชุดนี้ได้ไง ไอ้ขันธ์ห้าชุดนี้มันไปทำอะไรให้เขา แค่นี้ ถึงไม่มีพระพุทธเจ้า ก็เหมือนมีพระพุทธเจ้าอยู่กับเรา แม้พระเจ้าปรินิพพานไปนานแล้ว นิพพานไป สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ ปี ก็เหมือนพระพุทธเจ้ายังอยู่กับเรา ทำไมเป็นเช่นนั้นนะเพราะพระพุทธเจ้าบอกใช่ไหม ว่าหลังจากที่เราตถาคตปรินิพพานแล้ว อานนท์ ธัมมะ กับวินัยจะเป็นศาสดาแทน ก็ใจเขาเรามีธัมมะ ก็แสดงว่าพระพุทธเจ้าอยู่กับ อยู่กับเราหรืออยู่กับขันธ์ห้า เออ พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้ รู้จักเรารู้จักขันธ์ห้า ฉะนั้นผมจึงมีความคิดไงเอ๊ะทำยังไงให้เราชาวพุทธบริษัท รู้ความเป็นจริงซะยกคัมภีร์มาแล้วสิบเจ็ดคัมภีร์ ใครเรียนได้ครบจบสิบเจ็ดคัมภีร์ก็เหมือนยังได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ได้อยู่กับพระพุทธเจ้า ขนาดนั้นนะฮะ เพราะเรามั่นใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนเราไว้ มีปรากฏอยู่ในมหาปรินิพพานสูตร เนี่ย คัมภีร์ทีฆนิกายนี่จะถูกหยิบยกขึ้นมา หยิบยกขึ้นมาให้เราเนี่ยยึดมั่น ว่านี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า คัมภีร์ใดคัมภีร์หนึ่งก็ขอให้เป็นคำสอนพระพุทธเจ้าอะไรกัน นั่นแหละครับธัมมังสรณังคัจฉามิ นะ อ้าวเข้าใจเลยใช่ไหม ว่าขันธ์ห้าเออว่าทุกขะอริยสัจจะ ทุกขะคือ ขันธ์ห้า อริยะ ประเสริฐ สัจจะ จริงแล้วก็มีจริงแสดงว่าขันธ์ห้าเนี่ยประเสริฐด้วย แล้วก็มีจริงด้วย ขันธ์ห้านะ ประเสริฐด้วย นะมีจริงด้วย โอ้ ถ้าเราเข้าใจกันอย่างนี้ได้นะ แสดงว่ามีปัญญาเนี่ยนะ ต่อไปได้ยินพระสวดหรือเราสวดเองหรือเราอ่านเองอีทางทุกขังอริยสัจจัง อ๋อขันธ์ห้าเป็นของจริงมีจริง อ่าอีทางทุกขังสมุทัยอริยสัจจังอ๋อเหตุให้เกิดขันธ์ห้าเป็นของจริงมีจริง อีทางทุกขังนิโรธอริยสัจจังอ๋อขันธ์การดับขันธ์ห้าเนี่ยเป็นของจริงมีจริง อีทางทุกขังนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง เออทางปฏิบัติที่ใจถึงซึ่งความดับขันธ์ห้าคือนิพพานนั้นเป็นของจริงมีจริง ได้สี่เลย นะได้สี่เลย เพราะฉะนั้น ชีวิตหนึ่งเนี่ยจะลำบากไหมครับ จะลำบากไหมครับจำอริยสัจได้สี่เข้าใจอริยสัจได้สี่พยายามฝึกตามอริยสัจสี่ โอ้ท่านทั้งหลายครับ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะ และอัศทาของอาจารย์ขวัญชัยคุณสายหยุดทองรัศมี ศรัทธาของคุณณรงค์เลี้ยงรักษาและศรัทธาของคุณชิดเดชาเป็นเจ้าภาพร่วมกันในคืนนี้นะครับขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมด ต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณธีรนุชอินวสาศรัทธาของคุณพยาวคุณกัญญาณีอยู่กระทุ่มศรัทธาของคุณศรีชนกศรีอ่อนร่วมกันรับผิดชอบภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลา จากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่อาจารย์ขวัญชัยคุณสายุทธทองรัศมีคุณณรงค์เลี้ยงรักษาคุณชิดเดชาและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์